ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุตรตาเลิศการช่างนะครับก็เดี๋ยวมาวันนี้พาเพื่อนมาดูเตาขนาดพิเศษก็คือเตาขนมเบื้องโตเกียวครับขนาดลูกค้าสั่งเข้ามาพิเศษก็คือขนาดชุดนี้เลยขนาดสามสิบห้าคูณหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนครับขนาดสั่งพิเศษที่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็สั่งแบบ มีขาตั้งด้วยพร้อมกระบังลมก็คือชุดนี้ ขาตั้งนี้ก็คือสามารถถอดแยกประกอบได้ครับ ก็คือเวลาเราตั้งก็สามารถเปิดหน้าร้านได้เลยแล้วก็แยกประกอบเก็บได้สะดวกไปอีกแบบหนึ่งอันนี้คือขาตั้งครับแล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็คือตัวกระบังลม ด้านบน คือตัวนี้ กระบังลมปิดด้านบนครับก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมพามาชมวิธีการประกอบว่า ประกอบออกมาแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงครับมาชมกันเลย อันนี้เป็นตัวขาเตานะครับสามารถแยกถอดได้ออกจากตัวเตาเวลาเราเก็บร้านก็แยกเก็บได้เลยก็สะดวกอีกแบบหนึ่งครับ ครับอันนี้เป็นขาเตาจะสังเกตว่าจะมีน็อตตัวนี้ไว้ยึดแล้วก็ใต้ตัวเตา ชุดนี้ ตรงนี้ยังมีอันนี้เป็นตัวเพลานะครับเพลาหนาเลยสังเกตมันจะไม่มีรูก็คือมันจะหนาสำหรับใส่ขาเตาก็คือเวลาประกอบก็คือพลิกตัวเตาลง พลิกตัวเตาลงเสร็จขาฝั่งนี้เสียบลงไปครับ คลายน็อตออกก่อนนะครับก่อนเสียบ เสร็จแล้วก็เสียบลงไปเลย ให้แน่นแล้วก็ขันน็อต อันนี้ขออนุญาตใช้มือก่อนนะครับขัน นี่ก่อนก็ประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ เสียบขาเตาลงไปเลย ให้สุดเลยคลายน็อตออกก่อนก่อนเสียบ โอเคถ้าแน่นแล้วก็ ขันตรงนี้ให้แน่นครับ แล้วก็พลิกเตาขึ้นมา ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย ขาไม่ได้เตาพร้อมขาตั้งพร้อมใช้งานเดี๋ยวลองประกอบกระบังลมดูนะครับ ไอ้ข้างในนี้เป็นตัวถาดนะครับ ชุดนี้จะเป็นกระบังลมที่ลูกค้าสั่งเพิ่มก็คือตัวนี้เลยกระบังลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคานครับ ตัวคานจะมีสองฝั่งคือตัวนี้ เสียบฝั่งใน เสียบลงไปเลย กดนิดนึงแล้วก็เอาตัวกระบังลงตัวเนี้ยเสียบลงไปใต้ช่องคานนะ เราแกะพลาสติกออกครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้รูปแบบลักษณะ นี่เป็นขาตั้งสูงประมาณเจ็ดสิบเซนครับแล้วก็เตาขนาดสามสิบห้ายาวหนึ่งเมตรแล้วก็ตัวนี้เป็นถาดรองขนมให้แล้วก็จะมีกระบังลมด้านบน แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอแผ่นแผ่นก็จะวางตรงนี้เลยยาวไปเลยก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสั่งทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นเตาขนาดมาตรฐานขนาด อ่า สิบสองสิบสี่สิบห้าสิบเอ็ดนิ้วก็สามารถทำขาตั้งแบบนี้ก็ได้หรือทำกระบังลมแบบนี้ก็ได้หรือลูกค้าต้องการไซส์ที่ใหญ่ก็สามารถสั่งพิเศษกับทางเราได้ครับเราเป็นโรงงานผลิตเองครับโดยตรง ครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแผ่นเหล็กมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ